สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารค่ะล่าสุดเลยสำหรับการติดตามของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะสำหรับในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีว่าจะได้เดินหน้าต่อหรือไม่ ล่าสุดก็มีข่าวออกมานะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะก็จะได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในลำดับต่อไป ซึ่งหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะได้มีการวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะได้ไปต่อในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ของสำนักโฆษกแจ้งวาระของบิ๊กตู่หรือว่านายกรัฐมนตรีนะคะเข้าทำเนียบรัฐบาลทันทีในวันที่ 3 ตุลาคม 2565 ในส่วนของเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาในโครงการประกันรายได้ก็มีลุ้นค่ะคุณผู้ชม และในลำดับต่อไปกระทรวงพาณิชย์จะเดินหน้านำเข้าในส่วนของที่ประชุมครม.หรือไม่อย่างไรทันไหมในวันที่ 4 ตุลาคม 2565 หรือว่าจะเป็นวาระในอังคารถัดไปแต่ให้เร็วสุดคือในเดือนตุลาคม 2565 เพราะว่าคาดการจ่ายเงินงวดแรกในโครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 คือ 14 ตุลาคม 2565 ติดตามข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะเนื่องจากว่ายังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ครบ 8 ปีนั่นเองค่ะคุณผู้ชม โดยจะมีการเริ่มนับวาระในการดำรงตำแหน่งนะคะของนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 คือเมื่อรัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้วันที่ 6 เมษายน 2560 นั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมในส่วนของเจ้าหน้าที่ของสำนักงานโฆษกนะคะสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแจ้งผ่านกลุ่มไลน์สื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลนะคะให้ทราบถึงวาระของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะโดยจะเข้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีในวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม 2565 นี้ค่ะทั้งนี้นะคะก็เป็นข่าวดีให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศสำหรับการเดินหน้าโครงการประกันรายได้ที่ผ่านนบข.โดยมีท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มีการไฟเขียวเดินหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 พ่วงค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทจะนำเข้าครม.ได้เร็วสุดในวันอังคารที่ 4 ตุลาคม 2565 นี้หรือไม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารว่าเงินชาวนาจะได้รับการอนุมัติเร็วสุดซึ่งในส่วนของการคาดการณ์จากการประชุมนบข.โดยท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ได้มีการแถลงการก่อนหน้านี้นะคะว่าเงินชาวนาจะสามารถคาดการณ์จ่ายงวดแรกในวันที่ 14 ตุลาคม 2565 ซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศก็ลุ้นนะคะว่าโครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 ปีการผลิต 2565/66 จะเข้าครม.เร็วหรือว่าทันไหมในวันที่ 4 ตุลาคม 2565 และจะเริ่มจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนางวดแรกในวันที่ 14 ตุลาคม 2565 ซึ่งตรงนี้ทางช่องก็ไม่ทราบรายละเอียดว่าจะนำเข้าหรือไม่นำเข้าอย่างเดียวอย่างไร ซึ่งตรงนี้นะคะก็ยังไม่มีใครทราบเลยว่าจะนำเข้าหรือว่าไม่นำเข้าโดยทางกระทรวงพาณิชย์เพราะว่ากระทรวงพาณิชย์เป็นเจ้าของเรื่องในโครงการประกันรายได้นะคะคุณผู้ชม ถ้าหากนำเข้าจริงๆก็สามารถดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศได้ทันตามกำหนดที่มีการคาดการไว้ 14 ตุลาคม 2565 แต่ถ้าหากไม่นำเข้าอาจจะมีการเลื่อนไปในสัปดาห์ต่อๆไปของอังคารต่อไปก็อาจจะเกิดความล่าช้าในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนั่นเองค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างไรก็นำข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมแล้ว คิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ ในส่วนของเงินเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกข้าวอินทรีย์นะคะ ซึ่งล่าสุดก็มีการยืนยันนะคะว่าพี่น้องเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ที่อำเภอยางตลาดได้รับการโอนเงินแล้วที2แต่หลายพื้นที่หลายจังหวัดยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องว่าจะจ่ายเงินเมื่อไหร่อย่างไรจากกรมการข้าวสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนั่นเองค่ะ หากคลิปนี้ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ